ร้อนมือเหล็กครับ
มาครับอยู่กับเชฟเหมือนเดิมนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันคือเก่าครับ
น้ำมันพี่น้อยพี่แท็ก
วันนี้ก็โดยพี่จ่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นพ่อครัวประจำซุ้มนะครับ
หน่อยแซ่บหลาย หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่เสียบเลย
บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลย เออ เอา
แข็งไหม
มากินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง
เฮ้ย มึงเอาลงไปก่อน เดี๋ยวมันหลาย
ทางนี้กำลังพากันเฮ็ดหยังทางนี้ ทอดไข่ ส่วนพี่สันก็มางมๆ ซ่าๆ อยู่กับหอยเหมือนเดิมครับ
งมหอยครับ
ขาดบ่ได้คือเก่าครับ มางมๆ ซ่าๆ อยู่นำหอยคือเก่าครับ ครับ
ครับ แม่ก็จะหอยแล้วนี่
โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ว่าพุ่นน่ะ
หอมแท้วะ
หอมครับพี่น้อง หอม โอ้โห
หอมหวยๆ เลยว่ะ
ครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ กันเลยครับ ตำบักหุ่งครับ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้ครับ เอาแซ่บๆ เด้อ
โอ้ย เดี๋ยว
จวดๆ เออ เอา ชิมดู แซ่บบ่
แซ่บเบิดอยู่
ชิมเลย แซ่บ บ่ต้องปรุงหลาย
พอเลย
พอเลยเทบัดนี้เฮา เรียบร้อยครับ
ทางนี้บ่
เออ บิดขวดใส่พร้อมรถ <laughs> ฝั่งนู้นทอดไข่แล้วครับ โอ้ ควันโขมงแล้วฝั่งพุ่น
ไฟยังว่าใหม่
อ้าว เท นี่ นี่ โอ้โห
หอม
เพิ่นน่ะ สีสันเป็นตาแซ่บแฮง สุดยอดครับ มาเบิ่งพี่น้อง ทอดไข่ฝั่งนี้ โอ้ มันคือบ่เป็นแผ่นแล้วนี่ทางนี่
เฮ้ย เป็นอยู่
นี่ครับ เชฟแท็กครับ เออ
แผ่นใหญ่ไง
แผ่นใหญ่อันบ่
ใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ ไฟแฮงโพด
ไฟลงอีกนิด จับมือเดียวไง
เออ
ดู
โอ้โห กรอบนอกนุ่มในครับ ทีเด็ดกรอบนอกนุ่มใน นี่ละ มันค่อยแซ่บ เฮ็ดดีหลาย เออ โอเค เอา พร้อมครับพี่น้อง
กับแกล้มครับ
กับแกล้ม
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่มาเสริม ต้มหอยคือเก่า
เจ้า
ส้มบักตำเต็ม ส้มบักตำว่าซั่นนะ ส้มบักหุ่ง ตำบักหุ่งเต็มถาด มีน้ำจิ้มหอยด้วย เอา มาบัดนี้ เอา เตรียม เตรียม เตรียม
จานด้วยฮะ จาน จาน
จานอยู่ไสจานน่ะ
จาน จาน
เร็วๆ สิไหม้
ไหม้เลย
เฮ้ย ทอดไข่จั่งใดมันไหม้เว้ย กรอบนอกนุ่มในแม่นบ่
แม่น
เออ กรอบนอกนุ่มใน
เขาก็พลิกทางนี่ตั๊ว
เออ โอ้ย พอดี พอดี กำลังเหลือง เออ นี่ละ มันละ โอเค ไป บาดนี้
มา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
กินข้าวคือเก่าครับพี่น้อง
แท้ ของแท้
ของแท้แท้วะ นี่นะครับ อยู่กับสมาชิกทุกคนนะครับ
เจ้ากันครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮามีเมนูอีหยังครับ พิเศษ
กินสวง
นี่ครับ พิเศษสุดกับหอยนะครับ คนมักหอยนะครับผม นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำปลาแดก
จอด
ปิ้งไก่ครับ นี่พิเศษสุดนะครับ ทอดไข่กรอบนอกนุ่มใน วันนี้อยู่กับน้องจอร์ดครับ น้องจอร์ด กับจานแท็กครับ คือเก่าครับ
จอร์ดหัน
ไอ้สันคือเก่าครับ
มา มา มา
อยู่กับบังเจี๊ยบครับ
เหมือนเดิม
แล้วก็อยู่กับผมครับ ห้าหกคนครับ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ เอา แซ่บบ่อ้าย สุดยอด
สุดยอด
จอดครับเฮียจอด เป็นไง เอา กินให้มันใหญ่ กินให้มันพี คุยหลายๆ
กินให้หำตรง
ๆ กินให้หำตรงๆ กินเหล้าหำตรงดิ
หำตรงเหลี่ยมม่องพร้อม
จานแท็ก แซ่บบ่ กินหอยอะ
สุดยอด สุดยอด
มักคักกันบ่หอยอะ
แม่น
พี่จาบ่มักบ่หอยอะ
พี่บ่มักในงอกใหญ่เนี่ย
บ่ เอ้ย
หอยน้อยบ่กินได้ กินแต่หอยใหญ่
กินแต่หอยใหญ่ ไม่ กินแต่หอยอัน มันนั่น จังได๋ล่ะ <laughs> ปุ่มๆ บ่ โอเคครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ พักเที่ยงจากเฮ็ดงานกะพากันมานั่งเฮ็ดกับข้าวกินคือกันครับ คือเก่า แซ่บ